วันนี้พาออกไหนครับนะแจ็ค
โอ้มันน่าแบบ
วันนี้พาออกไหนครับ
เนินขามครับ
เป็นเป็นเป็นธรรมชาติหรืออะไร
เป็นบ่อประมงเขาปล่อยไว้ครับบ่อหมู่บ้าน
หมอหมู่บ้าน
ครับ
คือ
แวะได้
ใบลักเขาตกหรือยังไง
ถูกครับ
เสียค่าบัตรเสียค่าบัตร
นี่อีแบบ
อ๋อ เสียค่าบัตร
คันละร้อยนะ
ซื้อมา
อ๋อ
คันละร้อยเอาปลาออกได้สิบโลครับ
ก็เหมือนโลละสิบบาท
โลละสิบบาท
นี่เกินไปหกโลกี่บาท
ประมาณนั้นนะครับ
ไป ลุย
เทียนนู่นแล้วเช็คไอ้แจ็ค
เตอเตอที่หมดพี่ดิ
ฮะน้ำนะ
หนักหมดแล้วแหละครับพี่
โอ้โห คนเยอะนะครับมีน้องน้องตกปลา
ไปเรื่อย เทียนนู่นนี่
เขียนด้วย
เฮ้ย ปลาขึ้นนี่
งูก็ขึ้นดีนะ ไอ้มุมมันได้ประจำมันเลย
มุมนั้นเหมาะ
นี่ครับ ถึงหมายแล้ว
มีหมวกนี้มาดีพี่ก็มีอัน
ไป นี่ครับ ได้กันแล้วครับผม เต็มกระชังครับ ไอ้นินล้วนๆ
โอ้ยนู่นนู่น
นี่ครับ นินล้วนๆครับผมโอ้ยปลาขึ้นนู่นเฮ้ย
ลุงโอ้ตัวเหมาะเลยเนาะ
เออหมายว่าขึ้นอย่างเงี้ย
ลุงได้เดือน
น้ำไงปลา มือมืออาชีพ
โอ้ได้กันเยอะเลยครับ
ติดห้างก็จอดมันตรงนี้
ทางจะค่อนข้างแคบหน่อย
สายห่างเยอะ
ไปครับ
ไม่งูสิ
ลงเลยเชื่อมี่แล้วล่อแล้วไปถ่ายคลิปแล้ว
กาแฟอะไรใครใส่เลย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พามาตกปลาเราทุเลจัดเลย หลง
หลง มาสายเลย
ร้อนหลงหิว ก็เอาเป็นอ่างอ่างประมงนะครับคันละร้อย ก็มาถึงเขาก็ได้กันหลายตัวแล้ว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวดูเรามั่ง
ดูหมายหน่อย
อืม ถ่ายดูแล้ว เดี๋ยวก็ เหยื่อก็เป็นไส้เดือนกับมันหมู เดี๋ยวรู้สูตรใครจะเจ๋งโอ้ยร้อน
อันนี้เด้อ
ผมลงวะ
นะครับ
โอ้เป็นไงบ้างลูก
ปลาอยู่กลางเลยเฮ้ย
แล้วก็เป็นไงฮะ
เดี๋ยวถ้าข้าวเสร็จมาส่งจะให้น้อง
ปลาไม่ได้เอ้ยโอ๊ะ
เป็นไงบ้างอะตัวเล็กอะนอนแล้วไง
ครับ ครับ
ดีขึ้นยัง
ดี อยู่ไหน
ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้ว
อืม
วายมันร้อยเหลืองแล้วมั้ง
เฮ้ยบ้าหน้าไปเยอะเยอะ
เขาใช้ทุ่นลอยอะ
พี่เติร์ดรองเท้าพี่อะ
คุณหมออยู่ไหน
นี่เห็นเขาใส่ไอเนี่ยโฟมตัวใหญ่ๆอะ
มันคันเดียวกันหรือเปล่า
ไม่รู้เห็นลากไป
ไม่ได้อุปกรณ์มาไง
อะไรเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยนี่กี่ตัวไม่รู้เลยเอาเพื่อไว้กูบ้างนะจะมาประกอบเลยตวง
ได้แล้วได้แล้ว
ผมไม่โฟมแล้วพวกเต็มเลยด้วย
เออ
ยังไงนะออฟยังไง
ผมว่าไม่รู้อะครับนะ
อ้าวคันกระโลกเลยนะ อยู่ อยู่ปะนินปะลงบางล่างลงรับปลาหน่อยนะครับ ลงรับปลาหน่อย
งัดขึ้นมาโชว์หน่อย
บอกหมุนยัก
พี่ เบ็ดลอกไม่ดีแล้ว
เฮ้ย ไอ้หวายวะหวายน้อย ยกมา
โอ้โหให้ได้เรื่องแต้มแรกครับ
มาแล้วไอ้เต่า
บางนี้บางนี้
กูตายเลยนี้กูตายแน่ตายตายตาย
เฮ้ย มันตีปาดเราเมื่อกี้นะจ๊ะ
โอ้ถือว่า
มาขึ้นมาอ้อม
จบแล้วเราอะ
กูตายเลยนี้กู
กินอะไร
ลำระเบิด
ระเบิด
สูตรสอง
เอาอะไรเกี่ยว
โฟม โฟมหมดเลยครับ
นะเป็นสปอนเซอร์
โฟมหมดแล้วเหลืออะไรครับ
ใช่ครับโฟม
ผมหมดไม่มีใช่ไหม
อ่าโอเค โอเค โจะอะไร
สามมือ
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวล้มล้ม
โอ้โหโหดูมันกินอาหารนู่นท้องเป่งเลย ได้เลือดครับตัวแรกก็ได้เลือดแล้ว เอาอีกแล้วครับนาออฟนาออฟอีกแล้ว
ตายเลยคุยตายเลย
ตายตายอย่างนี้ตาย
ตีตายเลย
เบ็ดเราแม่งโคตรหมานเลย
กินเปล่ากินป่ะ
เอาคนกินนะพี่
ปลากินดีปะ
มาอะไรนะออฟ
พอได้ปะ
ผมเพิ่งมา
ไม่ได้ไหนกันเนี่ย
สั่นครับไอ้สวายเยอะ
อ๋อ
สวายเหยื่อสวายที่ว่า
ออฟทำไมยังไงทำดีๆดิ
ไซส์เดียวกันเลยเฮ้ย
เหยื่อถังไหนวะไอสัตว์
เจอน้าปาดน้าปาดเลยนะ
เดี๋ยวป่าไข่แล้วเราตีสุ่มของเราตรงนี้เนี่ย
ดูที่เอ็นมันหย่อนมันตอดอยู่
เออ มันก็ตึ๊บตึ๊บตึ๊บดู
ตอดตอดตอดเฮ้ยกินว่ะ
ตอด เอาเลย เอาเลยพี่มาปลาเล็กแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหเป้เดินมานี่เลยติดสายเรามานี่เลย
เดี๋ยวแค่
อ๋อเหยื่อแตกไง
สูตรไหนอะ
เนี่ยผมจับนี่ไว้
เฮ้ยมาแล้วนุ่น ไอ้นินวะ
เฮ้ย
ไอ้เพียน
เฮ้ยไม่ใช่ทุก
ลูกไอ้หวาย
นะโอ้โหมันกินนานแล้ว
นี่แน่
นี่ครับ ตัวเล็กตัวเล็ก เอาก่อน เอาไว้ก่อนหนึ่ง
ตัวเล็กก็นับแต้มนะครับ
เข้าฝูงเข้าฝูง
เฮ้ยเป้เอาดีเอาตี้เยอะอ่อยเราตลอดที
อืม
อ้อยอ้อยไว้ข้างหน้าเลย
เอาพี่ภาพนิ่ง
ตัวน้อย
ไม่เป็นไรแล้ว
เฮ้ยมือติดแต่พี่นะลึง
มาที่นะดูแขวนเลย
อ้าวมันก็นับแต้มได้เนี่ยเติร์ด
มือเขาติด
เติร์ดหยิบกระชังดำให้ลุงหน่อย
นี่มันก็เหนียวอยู่นี่หว่า
ของเรายังไม่ได้ลง
นั่นแล้ว
ป่ากำลังแกงเลย
ออฟอากิน
เฮ้ย
เราพี่เอาซีแบบว่าพี่หน่อยอะไกลพี่อยู่ไหนอะ
เฮ้ยผมเชียร์มันมากนะวะ
โอ้ยกินได้เฮ้ย
เอาอีกแล้ว เบ็ดยืมนี่แม่งโคตรหมานเลย
อะไรดูขั้นดิสิบฟุต
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เนี่ยโอ้โหคันงอวะ
ดูขั้นดิ
อยู่ไหมอยู่ไงจ๊ะสายเดิมมามั้งลูกหวายอะ
เพราะขามันอ่อนมันจะหัก
เขาเรื่องไก่นี่
แล้วปลาบึกตัวได้ไม่หักเลยตาเป้ดิขั้นเนี่ยเป้เนี่ยไม่ใหญ่
อ๋อ
บึกไอ้นี่อะบึกบ่อ
เปลี่ยนเบ็ดได้เรื่องเลยเฮ้ย
ทีนี้ไม่เตี้ยพี่เป็นตัวเล็ก
โอ้ยหิวน้ำไหม
เรือเป็นเบอร์ห้านะ
ไหนแจ็คดูใกล้ๆหน่อยให้เอาให้ออฟแกะดิเอาบอกปล่อยตั้งแต่ปีห้าแปดอะแจ็คไม่ตัวขนาดนี้วะปีห้าแปดนี่ปีอะไรวะแจ็ค
ลูกลูกมัน
หกห้า
โอ้โหเฮ้ยเจ็ดปีนี่ หัวกระดกเลยวะแจ็ค
ร้อนว่ะ
ใหญ่แน่
ปิดที่ลง
ใหญ่แล้วเท่าตัวลุงออฟปะเนี่ย
เดี๋ยวได้แป๊บเดียวขึ้นเอา
ปิดที่ลง
โอ้ลงไป ลงไป
เจ็บที่รักคนผิด
ลงไปข้างล่างเลย
เจ็บมาทางนี้บ้างแล้ว
ไหนว่าสายอะ
อ้าว ทางนู้นเขากินดีเขากินมันนินไง
เมื่อกี้ไม่นินเลย <laughs> น่าจะเป็นนินล้วนๆโหเฮียเขาคว้างเรือ
ยกเลยพี่ยักษ์
ปลาอะไรพี่
สว่าง
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
สามโล
พี่ยักษ์
เอาปล่อยเลยลูกเดี๋ยวเพิ่งลงมาเดี๋ยวเอากระทังลงไป
ไม่มีที่แขวนแล้ว
เฮ้ยมันมันตัวนี้ทั้งนั้นเลยวะลูกมันเนี่ย
แขวนด้วยกัน
เออ
ปล่อยไปกี่ปี
ไหนเจ็ด
มันออกลูกกันเองวะปลาสวายเนี่ยผสมพันธุ์เองหรือ
เออ
ออกอีก
ปล่อยห้าแปดปล่อยแล้วปล่อยอีก
ผสมพันธุ์เองหรือ
เหมือนที่เราไปตกกันตั้งมาแดม
พี่โยนกระชังให้
เอ้วะที่เราไปตกลูกปลาหวายอะ
ไหนวะ
ที่ไอ้
อ๋อเออเออ
ดอมเทศอะ
กินอะไรแจ็คโฟม
เม็ดโฟมครับ
ถวายกินเม็ดโฟมเฮ้ออัดเลย
เฮ้ยมีไฟ
ฮะ
มีไฟ
อัดเลย
มาดิเฮ้ยมีไฟจริงๆพี่
จริงปะ
จนหัวสวิงลงไหม
โอ้ย
ไอ้เติร์ดเอาตัวหญิงออกมาพอกล้องตามมา
มอ เฮ้ยใจเย็น
ออกซ้ายออกขวาแล้วพี่ออกขวาแล้ว
โอ้ โหละนาฮิโอ้โหดูเฮ้ยนากูโอ้โห
หาแป๊บนึง
แป๊บนาให้ง่ายใส่มั่งเลย
ดึงเป๊ะเออ
เอาเรื่องแล้ววะเดินลงไป ตู้วะตู้วะ
ดูมีสายบอกแล้วมีสาย
ตู้วะเฮ้ย
อยู่ไม่ได้แล้ววะเอ๊ะทำไมนะ
โอ้โห เกี่ยวข้าง
เกี่ยวอะไรมาวะนะ โอ้โหกูถึงว่าทำไมนั่น เกี่ยวปากด้วยห่างด้วย
มีไซส์มีไซส์มีไซส์
เอาเติร์ด
โอ้โห เออกระสายดีก็ตัดเตอกี้หน่อย
เฮ้ย ไหนไหนขอเติร์ดเติร์ดให้นภัสดูหน่อย นี่มาแล้วไอ้ออฟตีเหม่อแล้วนะ อยู่ไหนวะน้องออฟตีเหม่อแล้วนะ
เหมือนอะไรผมสามอ่ะ
สองสามไปเติร์ดแกะเลย
เอาสองก็สองยอม
แกะได้ปะมาเดี๋ยว
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวลุงแกะเอง
โอ้หนู
รออยู่ตรงนั้นแหละนี่ครับ
หนูไม่กล้าจับ
หนูก็ทางขึ้นมา
เขาได้
ไปเสมอ
เกี่ยวปากเกี่ยวห่างเลย
ถึงว่าไม่มีสายแจ็คขวางน้ำมาเลย
ขวางน้ำมาเลยเหี้ยวิ่งแถไปนู่น
เฮ้ยแต่ตัวใหญ่อยู่ตัวว่าได้ดิปิดนะปิดนะ
เออปิดเลยเที่ยว อยู่ว่าเอาอีกแล้ววุ่นวายอีกแล้ว
เป็นบ่อวะตรงนั้นนะ
อ๋อตรงเนี้ยเอ้ยเอาตีไปฟอกด้วย
นู่นดิ่ง
ไหนนู้น
ข้ามฝั่งนู่นงัดทิ้งข้ามฝั่ง
โอ้ยเฮียลูกกระจายแล้ว
อยู่ไหน
ข้ามฝั่งไปอะ
หักแล้ว
ฮะ
กระจายหักสองสองฝั่งเลย
เดี๋ยวไปเอา
น้องไอ้ที่บ่อซ้ายทัพยาก็อย่างนี้เนี่ย
มีไซส์มีไซส์
ถวายถวายแปดปี
แบบไป
เจ็ดปีเจ็ดปีสบายตู้
หุยมีโลกว่า
อีกโล
ประมาณโล
หนา
ถึงโลไหม
ไม่ถึงแล้ว
ไล่เลี้ยวพี่
ออฟตรงนี้ออฟตรงนี้
มาปะวะเป้ล็อกเหยื่อเป้มาปะวะ
ว่ากันนะ
เออเยื่อเบมาพุงกลางเลยดูโอ้โหมันไข่หรืออะไรออฟ
สมัยก็เป็น
ว่าอิ่มเหยื่อติ๊กตอกว่ะ
ที่ติ๊กตอก
อิ่มเหยื่อติ๊กตอกอ่ะ น้องตีเหยื่อติ๊กตอกไว้ก้อนเอาเข้าเลย
กระดิ่งไปไหนแล้ว
รถเหยียบแล้ว
รถเหยียบแล้ว เรียบร้อย
จริงปะ
จริง
โอ้ยเหี้ยเบ็ด
กูไม่น่ามาแล้วก็ดิ้งอ่ะ
เบ็ดตัวนิดเดียว
อิ่มเหยื่ออ่อยไว้เยอะ
ได้ได้มาเยอะปะ
สามสี่ตัว
ปลาช่อนมาตัวโลมาเที่ยว
มีไซไปเนี่ย ขวางน้ำมาอีกแล้วบ้างนะ
เหี้ย
ติดเบ็ดสามตัวติดหมดเลยอะ
มา
ก็ได้ตัวเดียว
ปากปะไอไอไอปากกินสะเดือนหางกินมันสองเอาอะไรอ่ะ โอ้โห
กูไม่ได้ยากเลย
มาอีกแล้ว
ก่อนมาหวานบอกว่าปลา
เฮ้ยมีผ้ากี่ริ้วมั้งวะ
สวายจิ สวายจิ
ผ้ากี่ริ้วมา
ไม่ต้องใช้
อ๋อเหรอ
อยู่เปล่าฮะ
เออทำไมของอ๋อแล้วบอกทำไมของแซมโยก
เฮ้ยเหมือหวายว่ะเหมือหวาย เหมือหวายว่ะเหมือหวายว่ะ
ว่าทำไมเบาวะ
เออ
แล้ว
เดินสิไม่หลุดอะไรแล้วเฮ้ยยี่ตกยี่ตก
ว่าอะไรอ่ะ
ยี่ตกไปใจเย็นลงไปเฮ้ยเดี๋ยวพันเดี๋ยวพันยกยกยกพันแล้ว
ยกมาเลย ยกมา ยกมา
โอ้น้องเติร์ดครับ
มาเก็บคันขึ้นไปดิ เก็บสายขึ้นไป
ถือถือสายถือสาย ถือสายที่จะติดปั่นขึ้นมาทำไมอ่ะนี่เป็นตัวเดียวด้วย
อือหื อเบ็ดตัวเดียวด้วย
มันหมู
กินมันระเบิดครับ ใช่ไหมน้องเติร์ดไป แกะแหมไซส์นี้มันต้องแว้นเลยว่ะ
ถ่ายรูปนิ่งกันลูก
เติร์ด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 เดินไปถามถามเป้ดูเป้เป้พี่เป้พี่เป้ปลาอะไรเนี่ย ไป ไป ไปดิ ไป ไปถามดิ ไปถามดิ
พี่เป้ปลาอะไรวะเนี่ย
อันไหนอันไหนเป้
อ๋อ
ปลาอะไร
เฮ้ยพี่แชมป์เอ๊ะ
อยู่ปะไหวปะ อยู่ไหนไม่รู้ โอ้ยล้มฝนน้ำท่ามาอีกแล้ว
เฮ้ยพูดอย่างนั้นสิ
อัดดิ ลอกใหม่นะอัดให้ย้ายเข้าป่านะออกซ้ายมา
อยู่ตรงนั้นเนี่ยหนูก็ดึง
ออกซ้ายมานั่นแหละเอาหมุนดิไม่ต้องเราไม่ต้องขยับเราเราเอียงคันเบ็ดแค่นั้นแหละ
พันแล้วพันแล้ว
มานี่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 เอ้ยเอาขวา
หมุนนี่หมุนนี่หมุนอย่าหยุด
ยกเลยนะ
หมุนให้ปลาลอย
อะไรวะยกเลย
ไปดิเดินไหมมางี้
ยกเลยเดี๋ยวเนี่ย
มา
ไม่ใช่หนูจะโดนเบ
เฮ้ยหนูหนูหนูจะเหยียบ
เออ
ข้ามไป
เออเดินเข้าไป
ข้ามป่าแล้วนะเออลงไปดิ
ไม่ได้แดกหรอกวะ
ฮะ
ไม่ได้แดกหรอกแบบเนี้ย
ทำไมอะ
หลุด
ไม่หลุดหรอกติดอยู่
ดึงเข้าไปเลย
ถึงเลยติดป่าติดป่าอยู่
ลงดีกว่าลงดีกว่า
แป๊บนึง
เร็วๆจบตรงนี้ก็จบเลยไม่โดนเลยเบ็ดมันคนละคนละข้างกันเลย
โดนเอ็นอยู่เนี่ย
นี่อีกอันนี้
เอ็นคันเนี้ยเห็นปะ
อันเล็ก
เห็นไหมวะ
เนี่ยเอ็นคันเล็กก็อยู่ตรงหน้าดิ
เห็นไหมเติร์ด
ตัวใหญ่ด้วย
มาแล้วตัวอ้วนไม่อ้วนเท่าไหร่อะ
อ้วนนะ
หัวโต
จะกระชังแล้วไหมล่ะ
ใจ
เออ
นี่ก็ถ่ายมันยัง
ไม่
ยกไปเลย ยกไปเลย
ไม่ไหวแล้ว
เอออยู่ไหนหนูวะ
หน้าที่มีลากอะ
ข้างหน้าหนูอะ
เป็นงูอยู่เป็นงูน่ะ
เออเฮ้ยเฮ้ยแผลแผลกำลังแกงป่าพี่
ที่กระชังแล้ว
ไม่ติดกระทังติดอันนี้ติดยา
สรุปงูต้องลง
สายย่อนนะอย่ารุดนี่อีกตัวครับอีกหนึ่งผลงาน โอเคดูตัวต่อไป
โอ้ยที่ชันเหลือเกิน ฝนมาแล้วครับบรรยากาศ
มีแต่ตัวใหญ่ๆลูก
บรรยากาศยามเย็นครับ นี่ ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
เหยื่อนะแชมป์ครับ
นี่
ให้เครดิตครับ
เฮ้ยพอดปลาอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกี่ยวใคร เอาก็มาหมุนขึ้นมาก่อนดิหวายเล็กครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่จังเลยแทบนู้นตกนะฝนอ่ะ
เอามาเลยครับย่อนมาเลย
น้องเป้ครับ
ขาด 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 <laughs> ฝาก็ติด ต้นไม้ก็ติด โหฝนก็ตกฝาก็กิน
โอ้ยโต๊ดข้างล่างโอ้นึบเลยเฮ้ย
สู้ไหม
เหี้ยหน้าทิ่ม
เออ เร็ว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 
ทำไมนี่ย่อนไง
มันเพิ่งคว้าง
อยู่ว่างอะโอ้โหไม่ไม่เห็นสายไหมล่ะ
นี่นี่นี่
ไอ้ที่มันสู้ขนาดน้องเมื่อกี้เลยอืม
โตน้ำ
มา ได้ยัง
อื้อหือตื่นเต้นอีกแล้ว
มันมันนึบแบบมันนั่นไปเลย
เออ มันดึงเหมือนตัวใหญ่เลย
ไอ้เติร์ดหน้าทิ่มอะ
หูตาหน้าทิ่มลงไป
อ่ะเตยเตยจริงนะฮะเหี้ยมันเดี๋ยวมันมันนึบไอ้เหี้ยมันสู้เฉยเลย
เฮ้ยเอ้ย
มันได้ปะน้อง
ต้องยกขึ้น ตอนหมุนจะขึ้นนะดูชายา
อยู่เปล่า
สู้ชีวิตมาก
เหยื่อหมดเลยเหี้ยปลากินจัดเลยมึงอะ
เป้ไปไปช่วยมัน
ดีมาอ้อยอย่างเดียว
ช่วยน้องก่อน
เฮ้ยแต่ไอ้ที่แรกลอยน้อย
ฝนก็ตกครับ นี่สู้ชีวิตมากครับทริปนี้
โอ้ หลง
เอ้าได้ดีว่า
บอกแล้วมันกิน
อืม สู้ชีวิตมากทริปนี้ โอ้โห ดูครับ ฝนก็ตกครับผม
มือมาอ่อง
นี่ครับ
เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอามามามา
กลางสายฝน อะไร
อะไรวะ
อะไรวะ
ไม่รู้มา
ปลากินอีกแล้วเหรอ ฝนก็ตกครับปลาก็กิน
เดินมา
เหยื่อเหยื่อมันไม่โฆษณาเลยนี่
อืมไม่ต้อง
ไม่โฆษณาอะไรเหยื่อไม่ใช่เหยื่อ
มีเหยื่อโฆษณา
เราไม่ได้ขายเหยื่อ
เราอะ
พอดเข้าไว้
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวนั่งเดี๋ยว
ตัวนั่ง
กดมองกล้องกดยังกดแล้วใช่ไหม
อืม
ก็วันนี้ทริปเอ่ออ่างเก็บน้ำอะไรวะ น้ำซับนะครับ
เดินขาม
ก็เนินขาม โอ้โห แดดก็ร้อน ฝนก็ตก เดี๋ยวก็สู้ชีวิตครับผม นี่
ผลงานวันนี้
ผลงานวันนี้นะครับรวมๆนะ แต่คือว่าเหยื่อแยก
เหยื่อแยกนะ
เหยื่อแยกเนี่ยเหยื่อแยกเนี่ยเหยื่อแยกต้องเก่งเก่งอยู่คนเดียว
โอ้โห อืมของใครของใคร
สู้แล้วสู้แล้ว
ฟินฟ็อกครับ
โอ้โหมึงไปไปไปมึงไปอยู่ค่ายเขาไป
ฟินฟ็อกครับฟินฟ็อกเฮ้ย
อ่าครับฝากผลงานด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ ช่องนี้มีผลงานแน่นอนครับนะดูใกล้ๆครับผม
โอ้สุดป้องเร็วสุดยอด
อ้าวดูมา
ฟ็อกฟินฟ็อกฟินฟ็อก
นี่ครับก็เป็นปลาสวายปลานิลนะครับปลายี่สก
ใส่ใส่ไม่โตครับ แต่
เนี่ย
ได้สนุก
อ่า ได้มันนะครับ อันนั้นของใครนะปลาหรืออะไรนะ
น้องใหม่ น้องใหม่
ก็
อ่า
อ่าน้องใหม่เพิ่งเข้าวงการ
ก็ไม่รู้อะครับก็อย่างน้อยก็ได้เยอะอะครับ
เอ้ย
เฮ้ย
โอเคครับติดตามผลงานด้วย
โอเคครับภาพนิ่งมาเอ๊ะภาพนิ่ง ให้เห็นปลาด้วยแม่พอเก็บของเสร็จฝนหยุดเลยแม่ปลากำลังกินเลย เดี๋ยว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 รอแค่ตัวใหม่ครับ นี่ MVP ครับ MVP
ดีครับวันนี้เขาได้
MVP ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่
เราทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ครับ MVP คนนี้ครับผม
นี่นี่นี่
พายห่างเยอะ
ได้เยอะป่ะพี่ โอ้
โอ้ยเราก็ได้หลายอ่ะ
มาเลย
จักรยาน